หนังเรื่องแรก
ครับผมก็ เออก็ยากครับก็ยากเพราะว่ามันด้วยมันเหมือนเราถนัดอย่างหนึ่งแล้วเราไปทำอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันเป็นการเปลี่ยนศาสตร์ระดับหนึ่งเลยมันเหมือนแบบว่าศาสตร์ภาพยนตร์ก็อีกแบบหนึ่งศาสตร์ซีรีส์ก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆมันก็รู้ว่า
นนนนระวังไหมระวังไหม
เออมัน ได้ครับโทษทีครับ
มันจะร้องอ่า
มันก็หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนรื้อใหม่หมดเลยอ่ะเหมือนก็ต้องแบบหาความรู้ใหม่แบบศึกษาใหม่คุยกับคนในกองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องแบบ
มันยากขนาดไหนนะนนท์
เออ ก็ ถ้าถามว่ายากขนาดไหนก็ คือยากทุกซีนนะครับไม่มีซีนไหนมันง่ายเลย ก็คือแบบ ไมเกรนขึ้นตลอด คือทุกคิวที่ไปถ่ายคือไมเกรนขึ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันเครียดถึงขั้นแบบต้องทานยาหรืออะไรไหมลูก
เออมันไม่ได้มันกดดันแหละครับมันกดดันด้วยความมันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยมันก็กดดันแล้วก็ เออนอนน้อยด้วยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนถ่าย5 55อยู่ด้วยแล้วก็เหมือนแบบพอเราซีรีส์มาเป็นหนังอีกแล้วหนังเรายังไม่รู้เรื่องอีกมันก็
อ่า
มันเหมือนมันอะไรหลายๆอย่างมันสวิตช์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบบางที
คือรูปแบบ มันต่างจากการแสดงซีรีส์เล่นซีรีส์เหรอ
ต่างครับต่างต่างต่างระดับหนึ่งเลย
แต่
ครับ
คือตัวนั้นนนท์ได้
นนท์ชอบแล้วหลงเสน่ห์ไหม
เออคือเราชอบอยู่แล้วเราชอบแล้วเราอยากเล่นภาพยนตร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ เราดูมันยังไม่รู้ว่าเราดูเราศึกษาแหละแต่เรายังไม่ได้ลองใช้อ่ะพอมันมาลองใช้ได้รู้ว่าอ๋อยังไม่พอ <laughs> มันก็เลยต้องแบบว่าจริงๆคือไม่ได้ว่ามันเหนื่อยจนเข็ดกับไม่เล่นหนังอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือยิ่งอยากเล่นด้วยซ้ำว่าอยากแบบเรื่องต่อไปก็ยิ่งอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับความเครียดที่เรารับบทมาอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นหนังมาทั้งเล่นแสดงมาทั้งชีวิตแล้วพอมาเจอนี้ทำไมเราถึงบอกว่ามันแบบมันแตกต่างศาสตร์มันต่างไปขนาดไหนอะ
ถือว่าติด
เออ เอาง่ายๆครับอย่างซีรีส์อย่างเงี้ยแพลตฟอร์มมันคือ แท็บเล็ตทีวี70นิ้ว
เป็นหนังจอใหญ่
แล้วก็ แล้วก็โทรศัพท์แล้วความยาวมันคือ1ตอนใน1ชั่วโมง และบางเรื่องเนี่ยมี12ตอนนั้นน่ะเท่ากับว่าเรื่องนั้นน่ะ12ชั่วโมง
อืม
เล่นไปเลยเล่นยังไงก็เล่นไปเถอะแต่พอเป็นหนังเนี้ยทุกอย่างมันถูกรวบรัดภายในชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงแล้วสเกลมันใหญ่กว่านั้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบ เราเป็นนักแสดงสายแบบค่อยๆไต่ค่อยๆเล่นค่อยๆแบบต้องมีคนแบบค่อยๆพา situation มันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอหนังมันต้องแบบ hit point hit point hit point อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยากระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าตอนนี้ก็คือติดใจงานหนังมากกว่าแล้ว
เออไม่เชิงว่ามากกว่าก็รับหมดครับผมนี่ผู้จัดการอยู่ข้างๆนะครับขอเบอร์ได้นะครับผู้จัดคนไหนนะครับ
แต่ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับได้
แล้วนุ่นอย่างอาการ
อะไรนะฮะ
ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับได้
เออจริงๆถ้าสุดท้ายมันคืออยู่ที่ตัวบทอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเราเลือกรับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันก็เพอด้วยตัวบทของมันที่เราสนใจอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือจะตัดสินใจรับ
อาการไมเกรนนิดนึงลูกตอนที่เรา
หนังหรือไม่รับจะดูที่บทก่อนเลย
ใช่ครับเราดูบทก่อนครับผม
อาการไมเกรนที่เราบอกอาการมันแสดงอาการยังไงบ้างที่เราบอกว่าเราเป็น
มันก็ไม่เกณฑ์ทั่วไปอะครับมันก็ตึงๆแบบตรงแบบคอตึงแบบตึงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบหายเออก็แค่แบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรารักษายังไง
ไม่ได้ถึง
แม่นวดครับ
ก็หาย
ไปหาหมออะไรอย่างงี้ไหม
ดีขึ้นเออล่าสุดก็จัดกระดูกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
แต่กระดูกมาด้วย
ใช่ใช่แต่มันเออมันเหมือนมันเป็นเรื่อยๆอะมันเหมือนแบบ ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่มีความรู้เรื่องหมอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบ
เออ
คือเวลาไปกองก็จะให้แม่ไปด้วยทุกครั้งแล้วเพราะว่าถ้าเราไปไมเกรนขึ้นมาอากาศร้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไมเกรนขึ้นมาเราไม่รอดแล้วเราก็ต้องแบบให้แม่ช่วยแบบ
เราได้ถามหมอไหมระยะยาวอ่ะระยะยาว
ช่วยบรรเทา เออยังไม่ได้ว่างไปหาหมอแบบปรึกษาระยะยาวเลยครับเพราะว่าคิดว่ามันยังไม่ว่างต่อให้แบบว่าหมอขอความร่วมมืออะไรเราก็อาจจะยังให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เรากลัวไหมกลัวจะมี
เมื่อกี้นนท์บอกว่าเรามีตัดกระดูกด้วยคือ
จัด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 กระดูกจัดกระดูก
จัดกระดูกอ๋อโอเคตกใจนึกว่าไปตัดกระดูก
น่ากลัวเหมือนกันนะตัดกระดูก <laughs> ครับ
เออเอา
เรากลัวจะมาแบบมีผลอะไรระยะยาวต่อการทำงานอะไรอย่างงี้ปะ
คือสุดท้ายมันมีผลระยะยาวอยู่แล้วอะเพราะว่าผม อย่างร่างกายผมตอนเนี้ยผมไปตรวจมาเอยไปฟิตเนสมาอย่างเงี้ยตอนแรกตอนฟิตเนสเงี้ยเขาก็เช็คเมตาบอลิซึมในร่างกายมันก็เท่าคนอายุ29อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
มันก็เหมือนมันก็ใช้ร่างกายเกินกว่า
อายุเรา
วัยไปเยอะแล้วแหละเพราะว่า แต่มันก็ ด้วยอะดรีนาลีนเรายังมีอยู่อะด้วยวัยเราที่เรายังมีไฟเรายังมี passion อยู่อะมันก็ยังทำได้อะไรเงี้ยแต่ระยะยาวมันก็อาจจะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูแบบจังหวะที่เหมาะสมในการต้องอาจจะต้องพักรีแบบ รีร่างกายตัวเองจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ
แต่วันนี้กำลังใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่วันนี้กำลังใจก็เพียบเนาะ
ปล่อยมันปล่อยมันเออ
ครับเข้าใจเพียบครับผม
นะฮะโอมาให้กำลังใจด้วย
ก็ชวนทางค่ายเลยครับชวนทางค่ายเลยก็คือก็ด้วยความเราก็สนิทกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่เจพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชวนแต่ก็ติดงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็อยาก
โอเค
เรียกว่าอะไรเดียวเราก็อยากให้คนที่เรารักอ่ะแล้วเขารักเรามาอยู่ใน อีก step หนึ่งของเราในการที่แบบเราก้าวไปอีก step อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนั้นนนก่อนหน้านี้พี่สาวมุกติดโควิด
ครับ
เห็นแล้วไปเอาของไปให้กินถึงที่บ้านเลย
อ่ะ
ครับ
เป็นห่วงพี่สาว
นางเหงาครับ นางเหงาแล้วก็
เออ
คือผมก็ไปเตะบอลพอดีผมไปเตะบอลแล้วมันสนามมันใกล้บ้านพี่มุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เออก็เดี๋ยวเนี่ยกินข้าวกับทีมบอลเสร็จเดี๋ยวซื้อข้าวเดี๋ยวเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ว่ามัน
แฟนๆก็บอกว่า
รู้ไหม ว่าพี่เราแบบซึ้งมากกับน้องชายคนนี้ที่แบบห่วงเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ร้องไห้เลยฮะโทร เสร็จโทรร้องไห้แบบอุ๊ยแกฉันซึ้งฉันซึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แฟนๆก็บอกว่าช่วงนี้นกมุกกับณนนท์แบบสนิทกันเป็นพิเศษเลย
เออก็มันก็น่าจะเป็นช่วงแหละครับผมมันก็หมายถึงว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบอยู่ดีๆมันโคจรมาอยู่ใกล้ๆกันที่มันจะแบบที่มันจะติดต่อกันง่ายอะไรเงี้ยอย่างแบบช่วงก่อนก็ไม่ได้สนิทกับพี่เต
อืม
เท่านี้อะไรเงี้ยเหมือนมันไม่ได้สนิทดิไม่ใช่คำว่าสนิทใกล้กันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีจังหวะที่มันแบบโคจรมาว่าโอเคงานผมเริ่ม เบานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออพอเจอกันได้พอแบบคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
แล้วเราให้ คำแนะนำเกี่ยวกับการติดโควิดยังไงที่เราติดมาก่อน
เออเราก็คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไรเยอะอย่างเงี้ยเขาก็แค่แบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรเหมือนกันเพราะว่าเขาก็บอกกันมาว่ากินยาตามอาการ
อ่า
ปวดหัวก็กินพารา เออ เจ็บคอก็กินยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนผมเป็นตอนนู้นน่ะมันก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
มีการให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะ
ใช่ อะไรนะฮะ
มีการให้กำลังใจมุกยังไงบ้างตอนติดโควิด
เออ เวลานางเหงานางจะโทรมาคุยนางจะโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยนางจะแบบหาเพื่อนคุยนะเพราะว่านางแบบนางนอนดึก
หาเพื่อนคุย
แล้วเราก็นอนดึก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยก็
โอเค
แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนคอยให้กำลังใจ
นั่นกังวลไหมคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเราอ่ะ
อะไรนะครับ
กังวลไหมคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเราของมุกอ่ะ
เออไม่ได้กังวลครับ
มาแล้ว
ครับผมไม่ได้กังวลอะไร
คือเหมือนว่ามุกตอนนี้เขามีกระแสข่าวว่าเขามีปัญหากับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเข้ามาพอดีมันเป็นจังหวะที่คนอาจจะโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนี้ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ผมก็ทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ